ในวันนี้เพราะวันนี้เราจัดงานตรงกับวันเสาร์
ลาไทยเศรษฐ์ จังหวัดอุทัยธานีได้บูรณาการกรูด อำเภอบ้านไร่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรบนพื้นที่สูงที่มีศักยภาพเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าสู่จังหวัดและชุมชน ตำบลแก่นและแปลงไม้ดอก
ได้ใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะเราก็เรามีพืชพันธุ์ธัญญาหารอีกทางข้างบน ที่น่าสงสารอยู่
4 3 2 1 ขอพวกเราปรบมือพร้อมๆกันค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของการเปิดตลาดกะเหรี่ยงและแปลงไม้ดอกไม้ประดับบ้านดีมาก
จะทำใหม่มันจะทำไม่ลง
ปลูกไม้เมืองหนาว
หลงครับ
ท่าน อันนี้ ต่อผิดคิว
นครมาก็ 200 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ในวันนี้ค่ะสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะพร้อมทีมเจ้าหน้าที่ พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ตำบล ซึ่งหลังจาก